สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Wanwan พัดแล้วก็น้องพลนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวขนมตัวนี้ของญี่ปุ่นค่ะ มันเป็นลูกอม soft candy รวมรสที่เอาไว้ให้เด็กๆเล่นได้ก็คือมันเอามาปั้นเป็นตุ๊กตาได้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองเอาปั้นดูวันนี้ว่าให้น้องพลกับพัดเนี่ย ปั้นจะออกเป็นรูปทรงยังไง แล้วจะกินได้ไหมเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ให้น้องแกะก่อน โอ้เป็นซองอย่างนี้ค่ะไหนหันทางนี้สิคะ อึ๊บอ๋อไม่มีอะไรตรงซองเลยค่ะว่างเปล่า ดูตามรูป พัดอย่าเพิ่งพัดให้เฮียช่วยทำ มันคืออะไร มันคืออะไรไม่รู้ นะคะเรามาดูว่ามันมีอะไรบ้าง
มันคือดินนะ
มันคือดินน้ำมัน มันคือ candy รวมรสนะคะ ตรงนี้มีตัวให้ปั๊มนะคะ เนี่ย มีตัวให้ปั๊ม
แล้วก็นี่ค่ะแถมอุปกรณ์
แล้วก็มี อุปกรณ์ไว้ปั้นนะคะลองปั้นดูค่ะเด็กๆ เวลาแกะระวังระวังนะคะ
กลิ่นมันใช่เลยอะ
อย่าเพิ่งกินนะ หนูว่าผสมผสมกันได้แล้วนี่คืออะไรอ่ะ อ๋อนี่ไว้โรย นี่เป็นช็อกโกแลตไว้โรยเหรอ มีตุ๊กตาด้วยไงไว้ติด กินได้ไหมเนี่ยตุ๊กตา
ใช่แล้วก็มีอันนี้ด้วยอะ
แกะมาเลยค่ะ หนูแกะใส่ถาดไปเลยค่ะ ถาดล้างเรียบร้อยละ
แกะหมดเลยเหรอคะ
แกะเลยค่ะ หนูต้องกินให้หมดอยู่แล้วค่ะ หนูต้องปั้นเป็นรูปๆค่ะ สีดำ
สีดำ
ปล่อยให้น้องๆนะคะ ปั้นไปนะคะ เดี๋ยวเราจะรอดูผลงานแล้วก็จะรอชิมนะคะ ตอนนี้กำลังทำรูปเพนกวินกับอะไรเอ่ย
หมี
หมีนะคะทำรูปเพนกวินกับหมีนะคะ
เนี่ย
นี่ตัวอะไรอ่ะเฮียคะผ่านมาดิ
ลูกกระตาหลุด
มันไม่ใช่เพนกวิน
ลูกกระตาหลุดแล้ว
ลูกตาหลุดแล้ว มันคือตัวอะไรอ่ะ มีหนวดด้วย
มันคือนินจาเพนกวิน
มันกินได้ไหมเนี่ยไอ้ลูกกระ
นินจาเพนกวินแล้วมันกินได้ไหม กินไหมลองชิมไหม กินเลยเหรอ อ่ะ ลองกินดูมันคือท๊อฟฟี่แหละ อร่อยป่ะ ขี้มือตัวเองอร่อยป่ะ <laughs> ไหน หนูเสร็จยังคะ ขี้มือหนูเสร็จยังคะ ยังไม่เสร็จ
เปรี้ยวมาก
เปรี้ยวเหรอ เฮ้ยอยากลองชิมอ่ะ เมื่อกี้น้องทำเพนกวินนะคะ แล้วเดี๋ยวจะให้ทำให้เรากินบ้างนะ เดี๋ยวจะมากินขี้มือน้องกัน ขี้มือใครล้างมือแล้วเนาะ อันนี้คือปลาอะไร
ปลาลูกไม่ใช่
เฮ้ยปลาวาฬไม่ใช่ปลาโลมา
ปลาหวาน
อันนี้จะให้มันกินใช่ป่ะ มา หางมันจะขาดไหม มันมีความนุ่มนิ่มเหมือนกับเป็นซูกัสอะค่ะ ลองกินดู
แบบ
ให้เจ๊วานกินปลาวาฬใช่ป่ะ มันก็มีความเปรี้ยวอ่ะ ให้ปั้นต่อ ชึ่งอันนี้อันต่อไปค่ะ ไอศครีมจิ๋วค่ะ จิ๋วมากๆ
ไอติมสองชั้น
จิ๋วจน กินเลย เอ้ย อร่อยไหม ทำไมทำสีหน้าอย่างนั้น <laughs> พัดกินยังคะ พัดไม่กินละคะ พัดปั้นอย่างเดียวเลยค่ะ พัดกินด้วยสิคะ นี่ตัวอะไรเนี่ยเละมากเลยตอนนี้ ตัวอะไรอ่ะ
หมี
หมีเหรอ หมีอะไร อ่ะ ชิมยังหนูยังไม่ได้ชิมเลย คนนี้นี่กินอะไรก็อร่อยใช่ป่ะ อร่อยไหมคะ อร่อยไหม
เปรี้ยว
เปรี้ยวเหมือนกันเลย ไหนเหลืออีกกี่อันปั้นให้มันเสร็จจะได้กินต่อ ลองปั้นรูปอื่นบ้างสิ มันมีรูปอะไรบ้างอะ มีหลายรูปมากเลยเห็นป่ะ เนี่ย มีหลายรูปมากเลย เราปั้นต่อ มีตัวอะไรอีกคะ
นี่ตัวผีที่มองไม่ออกว่ามัน
ผีเหรอคะไหน จับนิ่งๆหน่อยก็จะได้ซูมให้มันเห็น ผีอะไรอะ อ่ะ กินซิช็อกโกแลตเหรอ
ผีตาโบ
มันคือช็อกโกแลตเหรอสีดำ อันไหนลองกินดูชิ ช็อกโกแลตไหม หรือมันเปรี้ยวเหมือนกัน มันคืออะไรอะ ช็อกโกแลตป่ะ คิดนานเหลือเกิน
คล้ายแต่
คล้ายๆ สรุปมันคือช็อกโกแลตป่ะ
มันเป็นโซดา
เอาโซดาเหรอ สีดำเหรอโซดา ไหนเอามาชิมดูดิ ทำให้จอยสักอันหนึ่งชิ
แล้วหนูแกะทำ
หนูทำอะไรให้จอยกินคะ ขออันเล็กๆ ไม่เอาใหญ่มาก เอาไอติมสีดำก็ได้นะ หรือเอาอันไหนก็ได้ แล้วแต่หนู น้องบอกว่านี่คือไอติมค่ะ นั่นตัวอะไรคะ อุ้ยหล่น ตัวอะไรอ่ะ น้องบอกว่านี่คือไอติมให้เจ้าวานนะคะ เราจะกินดูนะคะ มันคือ ขนม ที่ เล่นแล้วสนุกค่ะ
แล้วก็เป็นโซดา
แล้วเป็นโซดานะคะ แต่สิ่งที่เราได้กินก็คือ ขี้มือล้วนๆ <laughs> ขี้มือของเด็กสองคนนี้นะคะ ถ้าเกิดว่า ใครชอบก็ลองไปหาซื้อมาดูเนี่ย คือแบบว่าเราไปซื้ออยู่ที่ดองกี้ดองกี้อะค่ะ ร้านเจ้าเก่าประจำนะคะ เจ้าประจำเราเลย
มีดาบ
มันตัวอะไรคะ ดาบอะไรมันเป็นกลมขนาดนั้น
ดาบกลม
เอากินเลยดาบกลม ปั้นแล้วก็กิน ปั้นแล้วก็กิน เอาเป็นว่าใครชอบก็ลองไปซื้อดู มันไม่ได้มีแค่ตัวนี้นะ
ไอติม
ไอติมอีกแล้ว ไอติมเยอะจังเลย อ่ะกินเร็ว มันมีทั้งเป็นแบบเยลลี่เนาะที่เราเคยเล่นใช่ป่ะ ที่แบบว่าเอามาผสมน้ำแล้วเทเป็นเจลาตินอะไรพวกเนี้ยเนาะ แต่อันนี้ดู work สุด เพราะว่าอันนี้มันเป็นแบบปั้นๆมันง่าย ไม่ต้องมานั่งใส่น้ำผสมน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่คือพัน
อ่ะ เด็กๆเรามาปิดรายการกันดีกว่าค่ะ เอาเป็นว่าคลิปในวันนี้นะคะ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆปั้นต่อกันนะคะ สนใจก็อย่าลืมไปซื้อมานะคะ ของญี่ปุ่นนะคะ มีขายต้องหลายแบบเลย วันนี้วันวานพ่นน้องพัด ลาไปก่อนค่ะ บอกว่าไง บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย